สวัสดีครับวันนี้ เราก็พามาเที่ยวที่ ถ้ำเขาหลวง เพชรบุรี นี่เราก็กำลังจะเดินไปนะครับ เข้าถ้ำกัน ตรงนี้ก็คืออาคารนะครับ ผมก็ เป็นคนจังหวัดเพชรบุรี ตอนนี้ก็44 ปีแล้วนะครับ ก็เพิ่ง มาเที่ยวถ้ำเขาหลวงเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน ก็ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวพร้อมกันนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ไปกันครับไปเที่ยวพร้อมกัน วันนี้พามาเที่ยวก็เป็นวันที่ 19 มิถุนายน 2566 นะครับ นี่เป็นทางเดินขึ้นเขานะครับ สำหรับค่าเข้าชมนะครับไม่แพงนะครับ10 บาทครับ คนละ10 บาท นี่คือทางขึ้นเขานะครับ44แล้วครับ รู้สึกว่าตัวเองก็เริ่มจะล้าละ ร่างกาย ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ <laughs> นี่คือทางที่เราเดินขึ้นมานะครับ ไปเรื่อยๆครับ บริเวณนี้ห้ามให้อาหารลิง ไปดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่คือทางลงครับโอ้โห แค่ทางลงนี่ก็อันซีนแล้วนะครับเนี่ย นี่เลย ไป เดินลงไปดูกัน ข้างล่างเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่เคยมานะครับมาครั้งแรกเหมือนกัน นี่ครับ ขาลงนี้คิดว่าคงไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นด้านลง แต่ก็ว่า เดี๋ยวขึ้นมานี่ รับรอง เป็นเรื่องแน่ นู่น โอ้โห ไปเรื่อย อย่าพลาดเลยครับ ได้กลิ้งตกไปแน่ บรรยากาศดีนะครับ ชื้นๆหน่อยครับบรรยากาศ นี่ครับ นี่คือทางลงเมื่อตะกี้นะครับ เหมือนเป็นปล่องนะครับ ข้างล่างก็ เนี่ยครับ นู่นครับ บรรยายไม่ถูกครับเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน ลงมาข้างล่างก็จะมีกลิ่นอับนิดนึง อากาศเย็นๆ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งพัก ไปครับ ไปคนเดียว เดินเรื่อยๆ โอ้มีลิงด้วยครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ตรงนั้นนะครับมีลิงด้วย ก็จะมีไฟนะครับส่องทำให้สวยงาม นี่ โอ้ สวยงามมากครับ ระวังสะดุดหกล้ม ตรงนี้เงียบมากเลยครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้ครับ จะถือว่าเป็น จุดไฮไลท์ของที่นี่ครับ เราจะเห็น ใน ภาพโฆษณา หรือภาพโปรโมท นะครับ เขาจะใช้ตรงนี้นะครับ เป็นหลักเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับ ว่าตรงไหนนี่ครับ เนี่ยครับวันไหนที่มีแสงแดดเนี่ย แสงมันจะส่องลงมานะครับ ตรงช่องนี้อ่ะ แล้วมันจะสวยมาก เท่าที่ผมเคยได้ดูรูป มานะครับ แต่วันนี้มันไม่มีแสงแดดนะครับ ก็เห็นประมาณนี้ ก็ ให้ดูรอบๆนะครับ อธิบายไม่ถูกเพราะเพิ่งเคยมาครั้งแรก ตรงนี้ก็เหมือนเป็นตะไคร่อ่ะเหมือนฝนตกมาเนี่ย ตะไคร่น้ำมันก็คงจะขังนะครับ เนี่ย เหมือนเป็นปล่องครับมันก็เป็นอันความอัศจรรย์เหมือนกันนะครับ วัดถ้ำเขาหลวง ข้างล่างก็จะมีที่กราบพระนะครับ แล้วก็ จะมีแม่ชี มีพระอยู่ข้างล่าง สามารถ ไปเปลี่ยนดอกไม้มาบูชากราบพระได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูอีกนะครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นแล้วจะเป็นหินย้อยครับเนี่ยหินย้อย เยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ โบราณสถานถ้ำเขาหลวงตำบลธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย ถ้ำเขาหลวงตั้งอยู่ที่บ้านธงชัย ตำบลธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่มีความงดงามทางธรรมชาติ เดี๋ยวไป search ดูเองนะครับ เพราะยาว เดี๋ยวจะพาไปเดินดูดีกว่านะครับ ก็ มืด แต่ก็จะมีไฟส่องสว่างเรื่อยๆ มีพระนอน โอ้
มาคนมาคน นั่งคอยที่บนคอยแหละ ที่คอยรถมา ที่คอยรถเนี่ยประจำยังไม่ถามเข้าไปในก่อนเลย
ไปเดินดูเรื่อยๆดีกว่าครับ ไหนๆก็มาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดนะครับ ที่ว่าเป็น เหมือนว่าเป็นไฮไลท์ ของที่นี่เหมือนกันนะครับ ก็ จะเห็นเป็นปล่องนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามี แสง พระอาทิตย์ส่องเข้ามาก็จะสวยงามนะครับ ข้างล่างอากาศเย็นนะครับ เย็น เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆนะครับ ไหนๆก็พามาเที่ยวแล้ว เที่ยวด้วยกันไปเลย โอ้โห มืด แต่ข้างล่างก็ดีครับ มีไฟส่องสว่างตลอดทางนะครับ โอ้ ตรงนี้เรามาถึง สุดทางแล้วนะครับ ของถ้ำเขาหลวง ก็คือ นี่ครับ ห้ามขึ้น ก็ได้แค่นี้แหละครับ งั้นก็เดินกลับครับ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่อุตส่าห์ ตามมาชมกัน โดยเฉพาะใครนะครับ ที่สามารถชมมาถึงตรงนี้ได้ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่ชอบความสงบนะครับ แนวธรรมชาติ โอ้ ก็ขอฝากนะครับ ใครที่มาเที่ยวก็ ไม่ต้องมาสลักจารึกอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นของส่วนรวมนะครับ เป็นมรดก อย่าทำให้มันเลอะเทอะ ตรงนี้สวยจริงครับ อันซีนมากตรงนี้ ก็จะมีคนมาเที่ยวเรื่อยๆ อ๋อ ขอเตือนด้วยระวังหินสไลด์ ตกจากข้างบนนะครับ โอ้ ก็มีคนเดินมาเรื่อยนะครับ ชุดนี้น่าจะมาจากกรุงเทพ ไป กำลังนั่งถ่ายรูปนะครับ
พี่ว่าใช้กล้องไหนถ่าย ผมทำให้บ้านผมมา10 ปีแล้ว สวยไหมล่ะ ไม่มีน้อยเลยครับเห็นไหมไม่มีแปรไม่มีน้อยเลย
แต่แปลกดีครับที่นี่ไม่ค่อยมีลิงนะครับ เดินเข้ามาเห็นอยู่ตัวเดียวเอง นี่แหละครับ ทางขึ้นก็ทางเดิมนี่แหละครับ <laughs> ไอเวลาลงก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่เวลาขึ้นเนี่ย สุดยอด เราขึ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ เอาไปเรื่อยนะครับ โอ้ใช้ได้นะครับ พักดูวิวก่อน โอ้ย แนะนำว่าคนแก่อย่ามาเลยดีกว่านะครับ ก็ สวัสดีครับ แค่นี้ก่อนครับ